ดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ช่องมณี channel นะคะ ก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยนะคะ มงคลนะคะ หรือวัดเรือล่มนะคะ ก็ตามที่ ท่านผู้ชมแฟนช่องนะคะ แล้วก็ FC นะคะ ให้แอดมาดูนะคะ ชุดที่ คุณพี่ที่เขาฝันเห็น ชุดนะคะ ฝันเห็นผีเรือล่มนะคะ เมื่อวานนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็เดี๋ยวแอดก็จะไปดูให้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมคะฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องมณี channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณพี่นะคะ ได้ข่าวว่าคุณพี่ได้ตัวดิดๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ได้ข่าวว่าคุณพี่ได้ตัวเด็ดๆใช่ไหมคะ
จ้า
ว่ายังไงเนาะคะเนาะ คุณพี่ไปไหนมาคะไป
ไปใส่เบ็ดจ้าใส่เบ็ดใส่ม่วง
ใส่เบ็ด อ๋อไปใส่เบ็ดใส่มองที่เขื่อนขนาดมอนของเราเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
ไปกันกี่คนคะ
ไปสี่คนจ้า
ไปสี่คนไปนอนกลางคืนใช่ไหมคะ
จ้านอนค้างคืน
ได้ปลาเยอะไหมคะ
ได้เยอะจ้าได้ปลานิล
ได้ปลานิล
จ้า
ไปใส่เบ็ดใส่มองเนาะ
ใส่เบ็ดใส่ม่วง
ค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่าคุณพี่ คุณลุง
คุณลุงเปรือน
เปลือนเนาะ
จ้า
คุณลุงเปลือนเทียนทองนะคะ ท่านผู้ชมคะ เป็นญาติของผู้เสียชีวิตเป็นพี่ชายหรือเปล่าเนาะ
จ้า
เป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิต ที่เขื่อนขนาดโมนนะคะ แต่คุณ จ้ะ คุณพี่ก็ ไปใส่เบ็ดด้วยกันกับ
จ้า
คุณลุงเปลือนเนาะ
จ้าสี่คน
ค่ะ สี่คนค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ วันไหนคะพี่
2 วันแล้ว2 วัน3
อ๋อ
วันไปบุญไงได้รู้ไหมตอนไปง่ายลืมเนาะ
อ๋อ อ๋อตั้งแต่วันฝนตกเนาะ
จ้า
ค่ะ ประมาณ2-3 วันแล้วเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็ไปด้วยกันสี่คนนะคะไปนอนที่เขื่อนเลยนะคะ
จ้า
ท่านผู้ชม ก็ คุณลุงก็
นอนมามือ
นอนละเมอเนาะ
จ้า
นอนละเมอไม่ใช่นอนฝันนะคะ ท่านผู้ชม นอนละเมอ นอนละเมอว่ายังไงคะ
ว่าบอกเลขบอกเลข124
อ๋อบอกเลขบอกตัวเลข 124เนาะ
จ้าจ้า จ้า
ตอนนั้นคือคนนอนหลับแล้วใช่ไหมคะ
จ้า คนนอนหลับแล้วสามคน
นอนหลับนอนหลับหมดแล้วเหลือแต่พี่ใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
เหลือแต่พี่ยังไม่ได้นอนหลับนะคะ
ยังไม่ได้นอน ไปดูเบ็ดไม่ได้นอน
ประมาณดึกหรือยังคะ
เที่ยงคืนแล้ว
โอ้ประมาณเที่ยงคืนเนาะ
จ้า
ประมาณเที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็พากันนอนหมดแล้วเหลือแต่คุณพี่ยังไม่นอนนะคะท่านผู้ชม
ยังไม่นอน
ค่ะ ก็เลยได้ยินเสียงคุณลุง นอนละเมอ
จ้า
บอกเป็นตัวเลขเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้า
มันมืดจังเลยเนาะ โทรศัพท์มืดหน่อยหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอด หาที่สว่างๆก่อนนะคะ
แต่บอลตายายเราจ้ะ
ค่ะ ก็ลุงก็ได้บอกพี่อย่างนั้นเนาะค่ะเนาะ
จ้ะนอนมือก็บอกเลยด้วย
ทีนี้ก็ คือตอนที่พูดนี้ตอนที่ลุงเปลือนละเมอ
จ้ะ
พี่ได้ปลุกแกหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ปลูกหรอกจ้ะ
อ๋อไม่ได้ปลุก
นั่งน้องเสือนอนนั่งน้องเสือ
อ๋อนั่งกับเสือเฉยๆเนาะ
เฉยๆ จ้ะ
ก็ฟังดูเนาะ
จ้ะ
ว่าลุงเปือนแกพูดอะไรใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืม แต่เขาบอกเป็นตัวเลขเลยใช่ไหมคะคุณพี่
จ้ะ จ้ะ
อืม แสดงว่า สงสัยแกฝันมั้งเนาะ แกฝันแล้วแกก็พูดออกมาจริงๆมั้งเนาะ
ไม่รู้ ไม่รู้เขา
หรือว่าจะอาจจะพูดกับ
กับผีหรือมั้ง
เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าไปนอนที่เขื่อนขนาดมอนเนาะพี่เนาะ
คือ <laughs> คือเยอะ
ก็ไม่แน่อาจจะฝันเห็น น้องๆเนาะที่เรือล่มอะเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็เลย บอกเป็นตัวเลขมานะคะเพราะว่าช่วงนั้นแกก็เดินมาหาหลวงตาเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
เดินมาหาหลวงตาตอนกลางคืนนะคะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ว่า
เที่ยงคืน20 นาที
ค่ะตอนนั้นที่แกเดินมาก็มาบอกตัวเลขกับหลวงตานะคะช่วงนั้นนะคะ นานแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า หวยรัฐบาลยังไม่ได้ออกนะคะ โอ้ยออกแล้วเนาะ
ออกแล้ว 64 จ้ะ
ออกแล้วใช่ค่ะ 764ตอนนั้นน่ะคุณลุงก็มาบอกนะคะ แต่ก็ผ่านมาอีก 2-3 วันเนาะ
จ้ะ
คืองวดนี้เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ งวดที่16พฤษภานี้นะคะท่านผู้ชม ก็คุณพี่ก็ไปใส่เบ็ดนะคะ
จ้ะ
กับคุณลุงที่เขื่อนนะคะ
จ้ะ
ก็ได้ยินนะคะคุณลุงละเมอบอกเป็นตัวเลขเลยนะคะท่านผู้ชม ก็ ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูก็ได้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชม พิจารณาดูนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าคุณลุงเพื่อนก็เคยให้ถูกมาแล้วนะคะ
ถูกงวดเดียวเลย
ค่ะถูกงวดเดียว แล้วก็แกก็ไม่รู้ด้วยว่าแกพูดบอกตัวเลขบอก คุณตาเนาะ
จ้ะ
บอกหลวงตา หลวงพ่อ แต่ทีนี้แกก็ ละเมออีกแล้วนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ก็ได้3ตัวเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ได้3ตัวเหมือนกัน
จะ3ตัวเหมือนกันนะคะ ก็ เท่าที่แกบอกมาก็ถูกนะคะท่านผู้ชมก็เข้านะคะงวดนี้ก็ไม่แน่อีกนะคะท่านผู้ชม อาจจะเข้าอีกเหมือนกันนะคะ
มันไหนเลยไอ้นู่น
ค่ะไม่แน่นะเพราะว่าแกก็ไม่รู้สึกตัวเลย
สงสัย งบกับปรับด้วย ยังพอจ้า
แกไม่รู้สึกตัวเนาะพี่เนาะ
จ้า
ตอนเช้ามาพี่ก็ถามแกไหมคะ
รู้สึกตัวหรอ ทำแกก็แกทำไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะเพราะว่าแกก็พูดละเมอนะคะท่านผู้ชมแกไม่รู้หรอกค่ะ
แกไม่รู้เรื่องหรอก
จ้ะ
พูดตอนไหนก็แกก็ไม่ว่าอย่างนี้เลยพูดตอนไหนก็ไม่รู้
พูดตอนไหนก็ไม่รู้พูดตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ นะก็ขอให้คุณพี่นะคะ ที่ไปนอนใส่มองใส่
ใส่เบ็ด
เบ็ดกับลุงเปรือนแล้วก็ด้วยกัน4 คนเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ก็ขอให้โชคดีนะคะ
จ้า
ค่ะ
ถูก
ขอ
สามตัวตรงๆนะจ้างวดนี้ <laughs> จ้าจ้า
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะที่คอมเมนต์มานะคะแฟนช่องแฟนคลับ FC นะคะที่คอมเมนต์มาว่าให้ดูชุดให้นะคะเผื่อจะมีตัวเลขนะคะเดี๋ยวแอดก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาดูนะคะ ที่ชุดเสื้อผ้านะคะ ชุดนี้นะคะท่านผู้ชมคะ พี่เขาชี้ชุดนี้นะคะเมื่อวาน2ชุดนะคะชุดนี้ชุดหนึ่งแล้วก็ ชุดนี้ชุดหนึ่งนะคะเอาลงมาหน่อยค่ะ
ที่นี้บอก
ค่ะชุดนั้นแหละค่ะ2ชุดนะคะชุดนี้ก็คือไม่มีตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะ ชุดนี้ไม่มีตัวเลขค่ะเอาไปเก็บไว้ก่อนเนาะอันนี้เก็บไว้ก่อนค่ะ ชุดที่ไม่มีตัวเลขก็เก็บไว้ก่อนนะคะ
นี่ตัวเลขนี่
ก็มีชุดนี้นะคะที่คุณพี่เขาชี้นะคะ
สีแดงด้วยนี่
นะคะเต็มๆเลยนะคะสีแดงค่ะท่านผู้ชมคะ2ตัวนะคะ ท่านผู้ชมจะมองเห็นชัดหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์ทำไมมัวจังเลยเนาะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมส่องอีกรอบหนึ่งนะคะ จะให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ชัดๆใกล้ๆเลยนะคะ
เห็นไหม
เห็นค่ะชัดแล้วค่ะชัดแล้ว
ชัดไหม
นี่นะคะก็มีตัวเลขอย่างที่ท่านผู้ชม คอมเมนต์มานะคะ เมื่อวานแอดก็ไม่ได้ ดูนะคะว่ามีตัวเลขหรือไม่มีนะคะ ค่ะแต่ให้ท่านผู้ชมได้ดูวันนี้นะคะเพราะว่า ท่านผู้ชมที่รับชมนะคะก็คอมเมนต์มาว่าให้มาดูให้นะคะก็ มาดูให้แล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะคะมีแต่100%นะคะเสื้อนี้ก็คือ100%กับ ตัวเลขสีแดงๆนี่ก็คือตัวเลข44นะคะ2ตัวแดงๆด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ ชุดนี้นะคะสวยงามค่ะท่านผู้ชม มี2ชุดแต่ว่าอีกชุดหนึ่งไม่มีตัวเลขนะคะแอดดูแล้วนะคะไม่มีตัวเลขเลยค่ะ ก็จะมีกับชุดนี้นะคะชุดเดียวนะคะ นี่นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
48
เหมือนกันเลย
នោះគេឃើញអានោះ។
นาว่าอุ้มตรา
ขึ้นไปชี้ก็ได้ ขึ้นไปชี้ข้างบนก็ได้
อ๋อน่า08อะไร
48
ศูนย์
ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลย เห็นตัวไหนก็ขึ้นไปเลยค่ะ
08
พี่น้องกันละมั้ง
ศูนย์ ไม่เหรอ เนี่ยในวงกลมเขียวๆน่ะนี่นะ
นั่นแหละตรงนั้นอ่ะ
เหมือน08เนาะ
08 ขึ้นจะเลข8มวย ทม
มุเนาะ
สัตว์จริงนะ
ศูนย์มันใกล้เคียงกว่าสี่มันเอียงเหรอ
เห็นเป็นตัวไหนเนาะค่ะเนาะ
มันเป็น8ตัวเดียว
แปดตัวเดียว
08 0 4 0มากกว่าเพราะถ้าเลขสี่มันจะเอียง เอียงเอียงมาก108 0
08 อีกคนหนึ่งคนนี้เนาะมองเห็นเป็น48เนาะ
44พูดนะ
1คูณ1เนาะ จะบ้าของไว้0
ตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมตรง ต้นบักมี่ต้นขนุนนะคะ ตาแต่ละตาก็มองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็มองเห็นเป็น48นะคะ บางคนก็มองเห็นเป็น08